วันนี้ผมก็จะมาบรรยายธรรมหรือ อธิบายหลักธรรมของวัฏฏจักร ๓ ซึ่งประกอบไปด้วยกิเลสกรรมและก็วิบากนะครับ โดย pisut tongchroen กิเลสคือเครื่องเนิ่นช้าหรือเครื่องเศร้าหมองที่เกิดจากความหลงโลภโกรธโดยแบ่งออกเป็นสามทางนะครับ ทางที่หนึ่ง โทสะ ทางที่สอง โมหะ ทางที่สามโลภะ คำว่าโทสะคือความโกรธหรือความคาดแค้นพยาบาท ก็คือ โกรธนั่นเองครับ โมหะ คือความหลง หลงในที่นี้คือหลงไม่รู้เชื่อคำหรือเชื่อคนง่าย มีอคติไม่รับแนวทางความคิดเห็นของคนอื่นมาพิจารณา คือความหลงความลุ่มหลงในอบายมุขหกความลุ่มหลงใน ยาเสพติดการพนัน ต่างๆนะครับคำว่าโลภะ คือความว่าโลภ ตัวนี้แหละครับคำว่าโลภ คือโลภอยากได้ของคนอื่นโลภอยากจะร่ำรวยการ ทุจริตคอร์รัปชัน ที่เราเห็นก็มีโทสะโมหะแล้วก็โลภะ นะครับ ซึ่งกิเลสเหล่านี้เกิดการกระทำได้สามทาง คือทางที่หนึ่ง กายกรรม คือเกิดขึ้นทางกาย สองเกิดทางวจีกรรม สามมโนกรรม นะครับเกิดได้สามทางส่วนคำว่ากรรมกรรมมีสองประเภท คือกรรมแรกคือกุศลกรรม กรรมที่สองคืออกุศลกรรม กุศลกรรมคือกรรมดีส่วนอกุศลกรรมคือกรรมไม่ดีหรือกรรมชั่วนะครับ ผลก็เริ่มมาจากกิเลสเราทุกคนเนี่ยเรามีกิเลส ส่งกระทบมาถึงกรรม หรืออาจจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีสะสมมาเป็นวิบากกรรมวิบากกรรมคือผลของการกระทำ ก็คือวิบากกรรมนั่นเองคือเมื่อเราทำกรรมอะไรไว้ผลออกมาเนี่ยก็คือวิบากที่พวกเรา ทุกคนเนี่ยที่ทำกรรมไว้หรือจะทำกรรมดีหรือจะกรรมทำชั่วเนี่ยก็สามารถที่จะรับผลวิบากกรรม ก็ขอจบธรรมะเรื่องวัฏฏจักร ๓เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ